คือสิ่งที่สืบทอดกันมาแล้วก็ปราณีตจริงๆทั้งนี้ก็เพื่อคุณผู้ชมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะก็วิธีการทำยากมาก
สวัสดีครับทุกคนผมอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับ เขามีงาน อะไรอ่ะ เยือนตลาดพรหมลิขิต สามจริตอเจ้า คนเยอะมากเลยนะครับ <laughs> คนเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีดารามานะครับ แต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ มันไกลๆแต่ว่าคนเยอะมากเลยนะครับ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ มันมีงานนะครับครับผม เมื่อกี้คนเยอะนะครับ ผมขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีคนใส่ชุดไทยเยอะแยะเลยนะครับ เขาจะไปไหนกัน ฮ่า <laughs>
หันมาใจเย็น หันมาหันมา หันมาไปเดินเดินเดินเร็วเร็วเร็วหันมาหันมา เออหันมาหันมาเอ้ยสวยมาก ไม่เจ๊งจากภาพบอสอ่ะโอเค อ่ะจับภาพทางนี้กล้องนี้นะกล้องนี้นะ
อ๋อ เขาขึ้นไปแล้วเขาก็ลงมา
กล้องนี้นะอุ้ยสวย
เขาเป็นใครอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ดาราป่ะครับ
สวยมากพอดีเราสร้างอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาว TikTok วัยเก่าอะค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อครับผม
ค่ะ สร้างฐานผู้ติดตามเก่งมากสวยอะ
ผมขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ เดี๋ยวจะเอานามบัตรให้นะคะจะได้แบบเผื่อฝากประชาสัมพันธ์ว่า
<laughs> ครับผม อ๋อ
เราสร้างอินฟลูเอนเซอร์
ผมลง YouTube ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยสวยมากสวยค่ะ สวย สวยสวย สวยมาก
<laughs>
สวยมาก อะไรลงมาเรื่อยๆถอยถอยถอยอ่าเดี๋ยวออกจากนะ
สวยจริงครับ สวย
สวยมากค่ะ สวยมากสวยมากบอกมือเลยบ๊ายบายเออสวยมาก เลิศสวย บอกมือบอกมือจะได้สวยเออสวย เลิศ โบกมือค่ะโบกมือเลย เวลาโบกมือสวย
ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับทุกคน ถ้าจัดงานใส่ชุดไทยนะครับ <laughs> ผมมาเจอพอดีผมเดินเข้ามา <laughs>
ไปที่ขึ้นไปบ้าง
เยอะแยะไปหมดเลย ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ บรรยากาศสนุกสนานนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมเดินไปทางนู้นบ้างครับ มันเป็นงาน มันเป็นงานเกี่ยวละครเกี่ยวกับละครนะครับ ละครเรื่องพรหมลิขิตอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้ คนเต็มเลยนะครับข้างล่าง มีดารามาตั้งหลายคนนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะลงไปตอนนี้ก็คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าคนเยอะมากนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆไป
มันจะเป็นเครือข่ายสูงไปเลย
ไปไหนต่อนักแสดงเขาอยู่ตรงนี้แล้วให้แฟนๆทักทายแฟนๆหมู่บ๊ายบายสักนิดนึงอ่ะเริ่มจากมุมนี้ก่อนก็ได้นะคะต้องขออนุญาตนะคะแฟนๆจะได้ถ่ายรูปสักนิดนึง ไปได้เลยนะคะช่วงนี้สั้นๆกันก่อนเออจะได้สัมผัส
คนที่ใส่เสื้อสีส้มๆนะครับทุกคนเกรทวรินทร์ที่เล่นเป็นขุนหลวงท้ายสระนะครับ มองเห็นแต่ข้างหลังนะครับคนเยอะลงไปไม่ได้ด้วย <laughs> บรรยากาศเหมือนอยู่กรุงศรีอยุธยาเลยนะครับแต่ว่าอยู่กลางห้างซีคอนสแควร์นะครับศรีนครินทร์ บรรยากาศเหมือนอยู่อยุธยาเลยนะครับมีหอกลองแล้วก็มีวัดพระศรีสรรเพชญด้วยนะครับ คุณหลวงท้ายสระนะครับคนนี้
ขึ้นชั้นสามแล้วกระไดแล้วกระไดเลื่อนแล้ว กระไดเลื่อนแล้วไปรอยืนรอเลยรอตรงนู้นน่ะ รอ กลับแล้ว
แฟนละครพรหมลิขิตนะครับ แฟนคุณหลวงนะครับ คุณหลวงท้ายสระนะครับเกรทวรินทร์ ตัวจริงนะครับซีคอนสแควร์ งานเยือนตลาดพรหมลิขิตนะครับ สวมจริตอเจ้านะครับ บรรยากาศเหมือน อยุธยาเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นหอกลองมีวัดพระศรีสรรเพชญอยู่ทางโน้นนะครับ ดาราลงมาแล้วนะครับทุกคน เกรซนะครับ เกรซวรินทร์ที่เล่นเป็น ขุนหลวงท้ายสระนะครับ
อ่า คุณหลวงท้ายสระ
จากละครเรื่องพรหมลิขิตนะครับ ที่ใส่ชุดสีส้มนะครับ <laughs> แฟนคลับ
มาก็เต็มเลย
แฟน แฟนพรหมลิขิตนะครับ <laughs> คนที่อยู่ตรงนี้พยายามเรียก <laughs> เขาก็ไม่เขาไม่มองขึ้นมานะครับ <laughs> อ่า โอ้ มาดูดารากัน
สามร้อยก็ยัง
คนนี้ที่กำลังถ่ายรูปอยู่กับ แฟนละครนะครับ คนนี้ที่เล่นเป็นอีพินนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ แต่ว่าเขาสวยมากเลยนะครับ ตัวจริง เขากำลังถ่ายรูป
ผ้าบางกว่านี้บางบางกว่านี้หน่อยก็ได้ ผ้าเขาหนานะผ้าเขา โอเลเต็มร้อย จับดูแล้วโอ้ ราคา
แม่ปริกนะครับ <laughs> แม่ปริกกำลังถ่าย รูปกับแฟนคลับนะครับ ทุกคน แม่ปริก <laughs> เขาโบกมือ
เขาก็เดินอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ไม่รู้ว่าแกคุมไหน มัน ทั่วไปหมดละ
อัมพาภูสิทธิ์นะครับ คนที่เล่นเป็นแม่ปริกนะครับ คนนี้นะครับ
เหรอเขาไม่เห็นเลย เนี่ยอยู่ข้างบน ข้างล่าง
ไปแล้วนะครับ <laughs> คน คนนี้ที่เล่นเป็นน้องของ ขุนหลวงท้ายสระนะครับ
จบแล้ว
แฟนละครยังขอถ่ายรูปอยู่ครับ <laughs> ไปแล้วเกรด
โบกมือแล้ว
อ๋อ นี่แม่ปริกนะแม่ปริก <laughs> อันนี้ ขุนหลวงท้ายสระนะครับ เสื้อสีเหลืองๆนะครับ แม่ปริกพี่ผินอยู่ตรงนั้น <laughs> พี่ผิน <laughs> คนเยอะมากเลยนะครับ <laughs>
ที่ขึ้นเหรอ ที่ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
นู่นน่ะ พี่พี่
ไปใกล้ๆไม่ได้
พี่ผินขึ้นไปแล้วเลื่อนไปแล้วนะครับ
ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้หรอกมันเดี๋ยว
ใกล้ไม่ได้
คนเยอะ
เกรด คนเยอะมากเลยนะครับ ข้างล่างผมถ่ายจากชั้นสองนะครับ ดาราเพิ่งกลับไปหมดเมื่อกี้นี้นะครับ งาน เยือนตลาดพรหมลิขิตสวมจริตอเจ้านะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันที่ห้า ดารากลับไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ จะถ่ายให้ดูบรรยากาศ